ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับร้านเพชรไพฑูรย์พระเครื่องนะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 64 นะครับผม ผมมีรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์นิยมนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับผมใน EP ที่ 64 นี้นะครับผม สำหรับหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผมเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆรับชมกันนะครับผม เดี๋ยวผมปรับโฟกัสแป๊บนึงครับผมมาส่องเนื้อหากันเลยนะครับผม นี่นะครับกระแสเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับองค์นี้เนื้อจัดจ้านนะครับผม เนื้อจัดมากเลยนะครับองค์นี้เป็นไงครับ เนื้อผิวพรรณวันนะนะครับ มันเลยครับองค์นี้ ดูเส้นรองมือติดนะครับผม หน้าตาติดนะครับผม พระใหญ่ล่ำนะครับองค์นี้ ในซอก สังกตินะครับมีความเก่านะครับผมมีความเก่ามีคราบเหงื่อใคร ให้เห็นนะครับผมนี่นะครับองค์นี้หน้าตาติดสวยนะครับ องค์นี้หน้าตาติดสวยพระผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับผม แต่ส่องแล้วเนื้อหานี้มันมากเลยนะครับนี่คือดูด้านข้างนะครับผม ดูนะครับผม ผมพยายามจะส่องไล่รายละเอียดให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม ดูเลยนะครับผมองค์นี้ แบบเนื้อปักมากเลยครับเนื้อ มันมากครับองค์นี้ นี่นะครับผม เดี๋ยวดูหลังนะครับ นี่นะครับ เส้น จีวรติดลึกชัดนะครับผมนี่ ติดลึกชัดเลย พระองค์นี้เนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อจัดมากนะครับ นี่ดูก้นนะครับ ก้นหล่อช่อนะครับนี่มีช่อเห็นนะแทงตะไบ มีการแทงตะไบนะครับนี่แทงตะไบเก็บความเรียบร้อยเก็บรายละเอียดนะครับนี่เลยครับ นี่นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผมเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมที่เบอร์ 0897690849 นะครับหรือทัก LINE ID มาที่ TOON 089-7690849 นะครับผม สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมนี่นะครับ นี่กับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เลยนะครับผมใน EP ที่ 64 นะครับผม พยายามจะส่องรายละเอียดให้ครบนะครับ ค่อยๆดูช้าๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับผมนี่เลยนะครับองค์นี้ไม่ควรพลาดนะครับผม กับหลวงพ่อเงินรูปหล่อพิมพ์นิยมองค์นี้นะครับผม ดูที่สังกตินะครับดูเนื้อนี่แบบ จัดจ้านเลยนะครับผม เดี๋ยวดูฟอร์มโดยรวมนะครับนี่องค์นี้เลย พระสวยมันนะครับองค์นี้พระสวยมันเลยนี่พระล่ำนะครับเห็นไหมอกตั้งเลยนะครับอก นี่ด้านข้างนะครับ ดูช่อนะครับเนี่ยดูก้นนะครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับ ชื่นชอบนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 089-7690849 นะครับหรือทัก ID Line มาที่ TOON 0897690849 นะครับผมสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม เดี๋ยวน้องจะลงกล้องให้ดูนะครับ เป็นไงครับลงกล้องแล้วเนี่ยเนื้อหาได้แบบ เก่าถึงยุคเลยครับดูดิจัดจ้านเลยครับองค์นี้ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมนะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับโทรก่อนได้ก่อนนะครับผม ไม่สะดวกยังไงโทรจองโทรคุยพูดคุยกันได้ครับไม่มีปัญหาครับ ยินดีครับผม พระแบ่งปันครับราคาแบ่งปันราคาเป็นจริงนะครับ สามารถจับต้องได้นะครับผม นี่เลยครับผม กับรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับผมใน EP ที่ 64 นะครับผม นี่เลยนะครับเนื้อจัดๆเลยครับองค์นี้เนื้อจัดมากนะครับ อย่าลืมฝากเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับรับชมวิดีโอนี้แล้วก็คือ รบกวนกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณมากๆนะครับผมช่องน้องจะได้โต แล้วเพื่อนๆพี่ๆก็จะได้เห็นคลิปเวลาที่น้องลง แรกๆเลยนะครับเป็นโอกาสให้เพื่อนๆพี่ๆได้เห็นพระก่อน นะครับผม สำหรับ EP นี้นะครับผมใน EP ที่ 64 นี้นะครับผมเปิดพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ไว้ที่ 1,500 บาทนะครับผม เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 089-7690849 นะครับหรือทัก ID Line มาที่ TOON 7690849 นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ